สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีคำแนะนำดีๆ ต่อเนื่อง เกี่ยวกับ อาชีพที่เหมาะ หรือส่งเสริมสำหรับคนที่เกิด ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 แปลกนะคะ เราจะสังเกตว่าในอาชีพเดียวกัน ทำไมบางคน ถึงเจริญก้าวหน้าร่ำรวย หรือทำไมบางคนก็ไปได้เรื่อยๆ หรือทำไมบางคนรู้สึกว่าไม่เหมาะสม ไม่มีความก้าวหน้าเลย มีสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเลขวันเกิด มีอิทธิพล ส่งผลให้ คนผู้นั้นร่ำรวยหรือเจริญก้าวหน้าหรือ มีอุปสรรคในการทำงาน ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับอาชีพ ก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับผู้ที่มีเลขเกิดเลข1ก็คือคนที่เกิดวันที่1วันที่10วันที่19และวันที่28ซึ่งคนที่เกิด4วันนี้จะเป็นคนที่มีเลขเกิดเลขเดียวกันก็คือเลข1ค่ะก่อนที่ทุกท่านจะไปชมและไปฟังขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับฟังคลิป ดีๆเร็วกว่าเพื่อนและ คอมเมนต์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปได้พัฒนาคลิปให้ดีๆยิ่งขึ้นต่อไป ค่ะคนที่เกิด วันที่1วันที่10วันที่19วันที่28อาชีพที่จะแนะนำก็คือควรเป็นอาชีพ ที่เป็นอะไรเกี่ยวกับความร้อนเกี่ยวกับพลังงาน คือ ปั๊มน้ำมัน จะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันหรือขายน้ำมัน หรือ เกี่ยวกับไฟฟ้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่างๆได้หมดนะคะ ขายแก๊ส ขายเตาแก๊ส อุปกรณ์ที่ทำเกี่ยวกับความร้อน ขายถ่าน ได้หมดนะคะพวกนี้จะทำ หรือเป็นอาชีพที่ร้อนๆอย่างเช่น Delivery ก็ได้ก็คือซื้อมาขายไปเร็วๆแต่ว่าอาชีพพวกนี้ต้องเราเป็นคนทำเอง อย่างเช่นอาหารที่ร้อนๆ ก็ได้ แต่คนที่เป็นเลขวันเกิดต้องเป็นคนทำเอง ถ้าจะเล่นหุ้นก็ต้องเล่นหุ้นเกี่ยวกับหุ้นพลังงานต่างๆ แต่ถ้าจะรับราชการหรือเป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็ต้องเกี่ยวกับ ไฟฟ้า เกี่ยวกับพลังงาน โรงงานหรือบริษัทที่เกี่ยวกับการซื้อขายพลังงานต่างๆ ได้หมด และยิ่งถ้ารับราชการ เลขคนที่เกิดวันที่1 10 19 28 นี่ วิถีชีวิตดวงเกี่ยวกับราชการก็จะเป็นคนที่เจริญก้าวหน้าเป็นผู้บริหารใหญ่โตได้ ค่ะ แต่ก็จะมี ปีกย่อยอีกเยอะแยะเกี่ยวกับอาชีพ อันนี้คร่าวๆให้ฟังว่า ถ้าหากเรามีญาติพี่น้องหรือลูกหลานที่เกิดวันที่1 10 19 28 เราดูอุปนิสัย เราก็อาจจะแนะนำเกี่ยวกับอาชีพที่พูดถึงนี้ได้ว่าจะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าและก็ร่ำรวยต่อไปในอนาคตได้ หรือหากมีข้อสงสัยอื่นๆ เกี่ยวกับอาชีพ คนที่เกิดวันที่1 10 19 28 ดิฉันได้ ใส่ไลน์แล้วก็ email ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้ว ยังไงก็สอบถามกันมาได้นะคะ อันนี้ขอย้ำว่าเป็นสถิติของคนส่วนมากที่ พบเจอ ที่ สถิติที่ควรจะเป็นเกี่ยวกับอาชีพ ที่ทำให้ร่ำรวยและประสบผลสำเร็จ มั่นคงถาวร ในคนที่เกิดวันที่1 10 19 28 หรือบางส่วนอาจจะไม่เป็นอย่างที่ถ่ายไว้ก็ได้ ถือว่าเป็นสถิตินะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ค่ะ ก็เกี่ยวกับเลข1 10 19 28 ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆเยอะแยะ ตามที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็จะขอแนะนำ ไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ ก็ค่อยๆติดตามรับชมรับฟังกันต่อไป คลิปนี้ก็คงขอจบและขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับผู้ที่มีเลขเกิด วันที่2 วันที่ 11 และวันที่ 20 และวันที่ 29 ว่า อาชีพที่จะทำให้ท่านร่ำรวยปังๆเฮงๆ และประสบผลสำเร็จในชีวิต จะมีอาชีพอะไรบ้างโปรดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ